สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า Forza สามห้าศูนย์ นะ นี่คันนี้นะครับ เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียง ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับผม ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ นี่เรามีรถเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะ นี่ นะครับ รถสวยๆเลยนะ แต่งมาให้แล้วนะฮะ นี่ปลอกแฮนด์แต่งนะฮะ นี่บาร์จับโทรศัพท์ จี ที อาร์ นะ ชิวหน้าแต่งกระจกแต่งนะครับ เบาะเป็นของหน่อยวัดด่านนะครับ นี่จัดทรงมาสวยๆเลยนะครับ กล่องหลังมีให้หนึ่งใบนะ พร้อมเดินทางเลยนะครับ นี่นะฮะ ท่อนะครับ เป็นท่อเดิมผ่านะ มาคู่กับโช้คนะครับ วาย เอส เอส นะครับ ตัว G Sport นะ ตัวท็อปเลยนะครับ นี่นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เจ้าคันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ซิ่งซิ่งกันเลยนะครับ สนใจติดต่อเซลเอ็กนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง แปด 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 เก้า นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ